สวัสดีครับผมคุณชายยาลองในรายการแซ่บๆสุดๆไปอยู่ที่ห้องน้ำวันนี้ผมมาทำเมนู เมนู กุ้งนั่นเองนะครับนี่ วันนี้เราจะทำกุ้งเต้นครับนี่ นี่นะครับวัตถุดิบที่ซื้อมานะฮะเครื่องปรุงต่างๆเหล่านี้เองครับนี่ ดูๆจะแซ่บแค่ไหน นะฮะนี่ครับมีข้าวคั่วมี มีพริกลาบพริกอะไรต่างๆนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเดี๋ยว ติดตามได้นะเมนูแซ่บๆกุ้งเต้นนั่นเองนะครับติดตามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับผักชีหอมหล่นเนี่ยครับผักชีหอมหล่นมีหลายสิ่งหลายอย่างครับนี่ผักชีฝรั่งผักชีหอมหล่นผักชีบ้าน หอมแดง มะนาวอันนี้เป็นข้าวคั่วนะครับอันนี้พริกลาบนะครับเราใส่พริกลาบนิดนึงนะพริก ป่นนิดนึงนะทีนี้อันนี้ถั่วยาวนะครับถั่วผักยาวนะนี่ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องปรุงกุ้งเต้นครับนี่กำลังจะตายแล้วมันจะไม่เริ่มเต้นนะ นะ เครื่องไม่มากครับนี่ เรามาขยำผัก กับตะไคร้หอมแดงให้มันเข้าให้มันตายไปนิดนึงนะ แล้วก็ ปรุงเครื่องก่อน นี่เป็นพริกลาบนะครับใส่ลงไปหมดนี่เลยพริกลาบ ซองหนึ่ง นะ ซองเลย เครื่องเทศ ตามมาด้วย เกลือนิดนึงเดี๋ยวใช้น้ำปลาแทนเอา ตามมาด้วยชูรสชูรสนี่ใช้สักสองช้อนให้แซ่บๆนัวๆไปเลยนี่ ตามมาด้วย น้ำปลา มะนาว ข้าวคั่ว นี่ทำกุ้งเต้นนะครับไม่ยากครับนี่เอง นี่ นี่ท่านผู้ชมเฮ้ย น่าแซ่บน่ากินแค่ไหนดูเองครับแค่ผักก็น่ากินยังไม่ได้ใส่กุ้งเลย นี่เราก็นำ กุ้ง นี่กุ้งกุ้งนี่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปกุ้ง โกน อุ้ยโดดนะไม่ใช่น้องเฮ้ยโดดย่องโดดย่างเลยเฮ้ย เนี่ยสูตรนี้ไม่มีตายตัวนะครับชอบใครชอบมันนะฮะชอบเค็มก็ใส่เค็มชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะ ชอบแบบไหนก็ ใส่กันเอาเองเลยครับ สูตรแบบตายตัวไม่มีหรอกครับ
มาให้มาบังไอ้กิน
เราต้องชิมมาเองนะครับว่า มันเหมาะเจาะหรือยัง ต้องเพิ่มน้ำปลานิดนึงนะฮะนะฮะ น้ำปลาหนึ่งก็สุดยอดครับพอรสอีกนิดนึง นะ อุ้ยดูหน้าตาของพี่น้องให้นี่ น่ากินไหมนี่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  ชิมไหม
ได้มาโยงน้ำมามาตังเป้
ยอดครับกุ้งเต้นนี่
ได้
อืม
โยงน้ำมามาตังเป้
อืม ตามบริสุทธิ์นี้ฮะ ไม่ยากครับกุ้งเต้นกำลังโดดอยู่เลยดิ้งน้องดิ้งน้องนี่ อืม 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 สุดยอดเมนูกุ้งเต้นครับ นะผมจะไปจัดหายาดองมาสัก จอกเพื่อมา ซัดกับกุ้งเต้นนะครับโอเคครับ สุดยอดพี่น้องเฮ้ย กุ้งเต้น อยากได้เลยนี่ สุดยอด นี่ทำด้วยยาดองนี่ อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยว เอาไปกุ้ง พี่น้องเลยนี่ อุ้ยกำลังเต้นอะไรกินระบิกอยู่นี่ อืม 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 อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ